เรียกว่ามีสัทธรรมอยู่ในภายในเจ็ดประการอย่างสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะผู้สมบูรณ์ด้วยจรณะสัทธรรมเจ็ดประการนั้นก็คือหนึ่งศรัทธาสองหิริสามโอตตัปปะสี่เป็นพหูสูตรห้าวิริยะหกสติเจ็ดปัญญาเรียกว่าสัทธรรมเจ็ดประการเป็นธรรมของสัตบุรุษเป็นธรรมที่อยู่ในภายในของสัตบุรุษเช่นศรัทธาพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีศรัทธาพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีศรัทธาหนักแน่นมั่นคงในพระรัตนตรัยนะพระองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์เนี่ยเคารพในหมู่สงฆ์ทั้งหลายที่ปฏิบัติชอบตามธรรมวินัยเนี่ยนะอันพระองค์จึงเป็นผู้ที่มีศรัทธา วันนี้ก็มาขึ้นว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีหิริเนี่ยนะมีความละอายต่อความชั่วทางกาย มีความละอายต่อความชั่วทางวาจามีความละอายต่อความชั่วทางใจ และมีความละอายต่อบาปอกุศลธรรมทั้งหลายเช่นราคะโทสะโมหะมานะถีนะมิทะเป็นต้นเนี่ยนะอกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยพระองค์ละอายละอายที่จะปล่อยให้เกิดขึ้นใน ภายในเนี่ยนะเปรียบเหมือนคนที่สะอาดเนี่ยนะ ละอายไหมที่จะเอาขี้ไก่มาป้ายไว้หน้าผากเนี่ยนะก็บอกว่าละอายฉันนั้นรังเกียจฉันนั้นหรือว่าคนที่สะอาดทั้งหลาย ละอายที่จะนั่งบริโภคอาหารในห้องน้ำเนี่ยนะในห้องน้ำที่แบบแหมห้องน้ำไม่ใช่บ้านเราอะนะ ห้องน้ำบ้านอื่นเนี่ยบ้านที่สกปรกเลอะเทอะเนี่ยนะกล้าทานอาหารแถวนั้นไหมบอกก็ละอายใจฉันใดที่จะไปบริโภคอาหารใกล้สิ่งปฏิกูล เรียกว่ามีหิริส่วนมีโอตตัปปะก็คือสะดุ้งกลัวต่อกายทุจริตสะดุ้งกลัวต่อวจีทุจริตสะดุ้งกลัวต่อมโนทุจริตสะดุ้งกลัวต่อบาปอกุศลธรรมทั้งหลายคิดง่ายๆพระพุทธเจ้าละอายใจ ไอ้ความละอายใจนี่แหละเป็นเหตุให้พระองค์ไม่ฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์โดยประการทั้งปวงความละอายใจอันนี้แหละเป็นเหตุให้พระองค์ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ความละอายใจอันนี้แหละทำให้พระองค์ไม่ประพฤติผิดในกาเมทำให้พระองค์ไม่ล่วงเมถุนธรรมเนี่ยนะความละอายใจอันนี้แหละเป็นเหตุให้พระองค์ไม่พูดเท็จ ความละอายใจพระองค์จึงไม่พูดให้ผู้อื่นแตกร้าวรานขาดความเมตตาสมัครสมานสามัคคีปรองดองเพราะความที่พระองค์ละอายใจนี่แหละจึงไม่ใช้คำหยาบความที่พระองค์ละอายใจจึงไม่พูดเพ้อเจ้อความที่พระองค์ละอายใจจึงไม่เจอไม่มีอภิชฌาไม่มีพยาบาทพระองค์จึงไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีมิจฉาทิฏฐิคิดเป็นบาปอกุศลธรรมทั้งหลายในภายในเพราะพระองค์ละอายใจละอายใจที่จะปล่อยให้ราคะโทสะและโมหะนั้นเกิดขึ้นขณะเดียวกันพระองค์ก็สะดุ้งกลัว หวั่นแล้วก็ผวาว่าอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในภายในถ้าล่วงละเมิดไปแล้วจะมีผลมีทุกข์มีโทษอย่างไรเช่นปาณาติบาตเนี่ยนะเมื่อล่วงละเมิดปาณาติบาตไปแล้วจะมีผลมีพิษมีภัยมีทุกข์มีโทษต่อไปอย่างไรถ้าล่วงอทินนาทานล่วงกาเมสุมิจฉาจารหรือประพฤติเกินขอบเขตของพรหมจรรย์มุสาวาทพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งเจออภิชฌาพยาบาทเป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาสังกัปปะเป็นต้นเนี่ยสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนสร้างความเร่าร้อนในปัจจุบันอย่างไรและต่อต่อไปอย่างไรพระองค์ก็หวั่นผวาในพิษภัยทุกโทษของบาปอกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยนะ นั้นพระองค์จึงเป็นผู้มีหิริและโอตตัปปะเนี่ยนะนั้นเพื่อจะให้เข้าใจเด่นชัดว่าผู้ที่มีหิริโอตตัปปะนั้น มีความคิดอย่างไร ข้อความใน ขุททกนิกายอิติวุตกะธรรมสูตรเนี่ยนะว่าด้วยสุขธรรมประจำโลกสองประการ ข้อสองร้อยยี่สิบพระองค์ตรัสว่าจริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสุขธรรมธรรมฝ่ายขาวสองประการนี้แลย่อมรักษาโลก สุขธรรมธรรมฝ่ายขาวสองประการเป็นไฉนก็คือหิริกับโอตตัปปะเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าว่าธรรมสองประการนี้ไม่พึงรักษาโลกคือหมู่สัตว์โลกไซ ในโลกนี้ก็ไม่พึงปรากฏว่ามารดาไม่มีใครรู้ว่านี้แม่ไม่มีใครรู้ว่านี้นะนี้ป้านี้ภรรยาของอาจารย์นี้ภรรยาของครูโลกก็จะถึงความปะปนกันไปเหมือนอย่างแพะแกะไก่สุกรสุนัขสุนัขจิ้งจอกฉะนั้นเนี่ยนะก็เรียกว่าชีวิตเยี่ยงเดรัจฉานทั้งหลายเพราะขาดหิริโอตตัปปะสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายไม่มีหิริโอตตัปปะเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่สุขธรรมสองประการนี้ยังรักษาโลกอยู่ฉะนั้นยังปรากฏว่านี้มารดานี้นะนี้ป้านี้ภริยาของอาจารย์นี้ภริยาของครูเป็นต้นเป็นเหตุให้มีการรักษาศีลเนี่ยนะเพราะหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้ให้เกิดศีลหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้ให้สัตว์ทั้งหลายไม่ล่วงปาณาติบาตเป็นเหตุใกล้ให้ไม่ล่วงอทินนาทานเป็นเหตุใกล้ให้ไม่ล่วงกาเมสุมิจฉาจาร หิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้ทำให้ไม่ล่วงล่วงอะไรมุสาวาทไม่ส่อเสียดไม่ปิสุนาวาจาพุสวาจาสัมผัปปลาปะ หิริโอตตัปปะนี่แหละเป็นเหตุให้ทุกคนเจริญอนัภิชาอัพยาบาทและมีสัมมาทิฏฐิเพราะมีหิริโอตตัปปะความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อบาปซึ่งพระองค์ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่าถ้าสัตว์เหล่าใด ไม่มีหิริและโอตตัปปะในการทุกเมื่อไซ นะสัตว์เหล่านั้นมีสุขธรรมเป็นมูลปราดไปแล้วเป็นผู้ถึงชาติชราและมรณะแปลว่าถ้าไม่มีสุขธรรมไม่มีหิริโอตตัปปะเป็นปกติ ในชีวิตอย่างแท้จริงบุคคลนั้นก็ถือว่าขาดกุศลมูลเมื่อขาดกุศลมูลก็ไปไหนไปสู่ชาติชราและมรณะไปสู่วัฏฏะสงสารอันเป็นวัฏทุกข์ไม่มีจบมีสิ้น ส่วนสัตว์เหล่าใดเข้าไปตั้งหิริโอตตัปปะไว้อย่างถูกต้องในการทุกเมื่อเป็นผู้มีปกติอยู่ด้วยหิริและโอตตัปปะสัตว์เหล่านั้นมีพรหมจรรย์งอกงามนะเพราะหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้แห่งอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาต่อไปอย่างที่กล่าวว่าศีลมีอะไรเป็นเหตุใกล้บอกมีหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้เนี่ยนะพันรักษาหิริโอตตัปปะก็ทำให้พรหมจรรย์ทั้งหลายเจริญงอกงามอย่าคิดนะว่าผู้ไม่มีผู้ไม่มีหิริโอตตัปปะจะมีศีลบอกยากเขาบอกว่าเครื่องเช็คสำรวจตรวจสอบว่ามีศีลดีจริงหรือไม่ดูจากหิริโอตตัปปะเนี่ยนะถ้าไม่มีหิริโอตตัปปะแล้วยากที่จะเจริญด้วยศีลธรรมทั้งหลายศีลธรรมทั้งหลายเป็นของผู้ที่มีหิริโอตตัปปะนั้น ศีลเป็นบาทของอธิจิตและอธิปัญญานั้นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะก็จะประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาพอกพูนเจริญด้วยอริยมรรคเป็นผู้สงบมีภพใหม่สิ้นแล้วเนี่ยนะก็สามารถที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ รายละเอียดในปรมัตถทีปนีอรรถกถาคุตกานิกายอิติวุตกะที่กล่าวถึงหิริโอตตัปปะว่าเนี่ยนะอันนี้เราพูดถึงพระพุทธเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยหิริและโอตตัปปะเนื่องจากพระองค์มีจรณะคือหิริและโอตตัปปะเนี่ยนะ หิริเป็นเหตุให้ละอายเนี่ยนะ คือถ้าไม่มีหิริอยู่ในใจเลยจะเอาอะไรมาทำให้อายใจเนี่ยนะเรียกว่า ถ้าไม่มีหิริอยู่ภายในยังไงมันก็หน้าด้านอ่ะว่างั้นเถอะ เพราะหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้ให้ละอายต่อใจเนี่ยนะ อธิบายว่าข้อที่บุคคลละอายต่อสิ่งที่ควรละอายอายในสิ่งที่ควรอายอายต่อความเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมอันชั่วช้าลามกบาปธรรมทั้งหลายอายเหลือเกินที่จะปล่อยให้บาปนี่มันกำเริบเสบสามเจริญเติบโตขึ้นเรียกว่ามีหิริเนี่ยนะหิริเนี่ยละอายที่จะปล่อยให้บาปธรรมทั้งหลายบาปอกุศลธรรมทั้งหลายงอกงามเจริญเติบโต ส่วนโอตตัปปะเนี่ยนะเป็นเหตุให้เกิดความกลัวเนี่ยนะถ้าหากว่าไม่มีโอตตัปปะแทรกเข้ามาภายในใจแล้วใครจะไปกลัวบาปประกรรมอะไรเล่าโอตตัปปะเป็นเหตุให้กลัวบาปประกรรมทั้งหลายเป็นเหตุให้กลัวกายทุจริตเป็นเหตุให้กลัวต่อวจีทุจริตเป็นเหตุให้กลัวต่อมโนทุจริตกลัวผลในปัจจุบันและต่อต่อไป หิริโอตตัปปะนั้นตัวหิริเองเนี่ยต้องปรารภภายในอย่างที่กล่าวว่าคนที่มีหิริคือคนที่เคารพตน นะเคารพตนก็แปลว่าเกรงใจตัวเองเคารพแปลว่าเกรง ว่าความหวั่นความ เกรงเนี่ยนะเช่นคนที่เกรงใจต่อตัวเองเรียกว่าคนที่มีหิริคนที่มีหิริเนี่ยเกรงใจภายในด้วยเหตุสี่ประการหนึ่งนึกถึงชาติตระกูลสองนึกถึงวัยสามนึกถึงความเป็นผู้กล้าแล้วก็สี่นึกถึงความเป็นผู้คงแก่เรียน อธิบายว่าคนที่จะเกรงใจตัวเองที่จะทำชั่วเพราะนึกถึงชาติตระกูลอย่างนี้ว่าขึ้นชื่อว่าการกระทำความชั่วเหล่านี้เป็นการกระทำของผู้ ไม่ใช่เป็นผู้การกระทำของคนที่มีชาติที่เจริญ อริยะทั้งหลายเนี่ยนะเรียกว่าอารยะชนทั้งหลายชนผู้เจริญเนี่ยนะได้มีการศึกษาเป็นต้นชนเหล่านี้เขาไม่ทำบาปกรรมหรอก ชนที่ทำบาปกรรมเนี่ยเป็นคนที่อนริยะเป็นคนที่ไม่เจริญเลยเป็นคนที่มีชาติต่ำ เพราะฉะนั้น ชาติตระกูลเช่นท่านไม่สมควรที่จะทำความชั่วอย่างนี้ปรารภตัวเองเลยนะตัวเองนี่เป็นใครมาจากไหนระลึกถึงว่าตัวเองนั้นเป็นคนดีอย่างไรเห็นคุณธรรมภายในของตนอะไรจะมาละเมิดเพราะเหตุแค่นี้หรือ อะไรก็ว่าคนที่มีชาติตระกูลดีเหมือนเราอย่างนี้เนี่ยนะจะมาทำความชั่วเพียงเท่านี้หรือนะก็เรียกว่าอะไรเหมือนกับอย่างว่าคนที่มีชาติตระกูลสูงเนี่ยนะจะมาตลบตะแลงตอแหลเพราะสลึงสองสลึงเท่านี้หรือมันสมควรไหมล่ะเนี่ยนะก็ละอายใจมันคนที่มีหิรินั้นจึงลำพองในศักดิ์ศรีนะเหมือนคนลำพองในศักดิ์ศรีแต่ถ้าลำพองอาจจะมานะนะแต่นี้ก็คือทนงนะ เรียกว่าทนงหรือว่าปรารภว่าเออเนี่ยเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีนะมีชาติมีตระกูลอย่างเช่นผู้ที่ศึกษาพุทธศาสนาก็ชื่อว่า ชาติตระกูลเราคือใครก็คือชาติพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ของพระพุทธเจ้าเท่ากับว่าผู้มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่จะรับทรัพย์มรดกของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นก็รู้แล้วว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีศิกขามีพุทธศาสนาอยู่ในในใจเนี่ยนะควรแล้วหรือที่เราจะทำความชั่วด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจเนี่ยนะอันผู้ที่นับถือพุทธศาสนาเช่นเราหรือจะทำบาปกรรมด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจเพราะนั้นคนที่หยิ่งทะนงใน ในคุณสมบัติของตนเนี่ยทำให้ไม่ล่วงละเมิดเขตแดนทำให้ไม่ล่วงละเมิดศีลทำให้ไม่เสียศีลถึงประจวบกับปัจจัยเหล่าใดเกิดขึ้นก็ไม่ล่วงกายทุจริตไม่ล่วงวจีทุจริตไม่ล่วงมโนทุจริตเนี่ยนะ ไม่ล่วงบาปอกุศลธรรมทั้งหลายเพราะเพราะอะไรเพราะระลึกถึงว่า เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีชาติมีตระกูลเป็นต้น หรือต่อไปบอกนึกถึงวัยเนี่ยนะเคารพตนเองว่าการกระทำความชั่วนี่เป็นเรื่องของคน คนที่ยังเล็กน้อยอ่ะเป็นเรื่องของเด็กๆอ่ะเด็กๆที่ไม่รู้เท่านั้นแหละมันจึงจะทำอย่างนี้ได้ อย่างเคยเห็นไหมกิริยาอาการของเด็กเนี่ยนะทำในกิริยาที่ไม่เหมาะสมนั่งเกลือกกลั้วอยู่ในอุจจาระปัสสาวะเพราะเขาเด็กเพราะเขาน้อยเพราะเขาไม่รู้เขาไร้เดียงสาเขาจึงเกลือกกลั้วอยู่ในสิ่งที่ไม่สมควรแต่วัยอย่างเรานี่ล่ะ เราเจริญเติบโตมาขนาดนี้มีเดียงสาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะเรียกว่าจะไร้เดียงสาทำความชั่วเหล่านี้ไปถึงไหนมันคนที่ทำความชั่วอยู่ก็เหมือนกับคนไร้เดียงสา เนี่ยนะไม่มีพุทธิภาวะทางจิตวิญญาณเหมือนกันนั่นเป็นจิตวิญญาณที่ยังอ่อนเยาว์เนี่ยนะเป็นจิตที่วิญญาณที่โง่เขลามากนะเพราะฉะนั้นถือว่ายังเด็กยังน้อยยังอ่อนยังเบเบาเหลือเกินที่จะคิดชั่วอย่างนี้เนี่ยนะที่จะทำความชั่วอย่างนี้คนที่ยังพูดชั่วอย่างนี้ก็เพราะเด็กสังเกตดูนะถ้าเด็กจะทำอะไรเราบอกโอ้ก็เขาเด็กเขาเล็กเขาน้อยนะหรือ เขาจะไปพูดพูดอย่างใดคำใดคำหนึ่งที่ไม่เหมาะสมเราก็บอกว่านี่เป็นคำของเด็กเล็กเด็กน้อยแล้วของเราล่ะวัยของเราเรายังคิดว่าตัวเองเด็กหรือโตแล้วถ้าคิดว่าโตแล้วพอสมควรแล้วเอ๊ะคนตนเจริญเติบโตมาขนาดนี้ทำชั่วด้วยหรือ อ่ะนะไม่มียางอายบ้างเลยหรือภาษาไทยหิริแปลว่ายางอายเนี่ยนะมียายางอายอยู่ในใจบ้างเลยหรือเนี่ยนะถ้ามียางใจอยู่ถ้ามียางอยู่ในใจมีความละอายละอายใจอยู่ในใจบ้างสมควรไหมที่เราจะทำแบบนี้สมควรไหมที่จะพูดแบบนี้สมควรไหมที่จะคิดแบบนี้นะก็อย่าลืมว่าหิริเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสอนตนและคนนั้นจะต้องมีวิจารณญาณที่แม่นยำเนี่ยนะเป็นคนเพราะหิริโอตปะจริงๆก็มีโยนิโสมนสิการนั่นแหละเป็นเหตุใกล้เนี่ยนะมีเหตุใกล้โยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการก็ต้องมาจากข้อมูลอย่างดีมีวิชามีความรู้เพราะคนที่ถือว่าตัวเองเจริญเติบโตมีอายุมาปูนนี้แล้วอายุมากขนาดนี้แล้วจะทำความชั่วได้อย่างไรก็แปลว่า ตัวนั้นเป็นคนที่มีการศึกษา นะตัวนั้นเป็นคนที่มีประสบการณ์นะมีประสบการณ์ของชีวิตรอบรู้เหตุผลดีชั่วรอบรู้ บุญบาปเมื่อรอบรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะบอกเราไม่ใช่เด็กนะที่จะไปทำความชั่วอย่างนี้เนี่ยนะเราไม่ใช่เป็นเด็กน้อยเลยนะไม่ใช่ไร้เดียงสาไม่ใช่อ่อนเยาว์ที่ไปทำความชั่วเช่นนี้ถ้าความความชั่วแบบนี้เด็กๆเขาทำนะมันดูไม่น่าเกลียดแต่โตขนาดนี้วัยปานนี้อายุเท่านี้มีการศึกษาเพียงนี้แล้วมาทำตัวเช่นนี้จะทำอย่างไร มันคนที่มีหิริเนี่ยนะไปคิดง่ายๆว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยนะลองถ่ายภาพเอาไว้ดูในวันหลังเนี่ยพอใจไหมสิ่งที่เราทำเนี่ยนะกิริยาพฤติกรรมทั้งหมดของเราเนี่ยถ้าเก็บมาเหมือนว่านั่งฉายวิดีโอตัวเองเลยเนี่ยนะตอนที่มีสติสัมปชัญญะเต็มตัวไม่เมาด้วยบาปอกุศลเหล่าใดเนี่ยมีสติปัญญาไม่ไม่เมาทางความคิดเนี่ยนะเหมาะสมไหมพฤติกรรมทั้งมวลที่เราได้กระทำมาเหมาะสมไหมถ้อยคำที่เราพูดมาเหมาะสมไหมในความนึกคิดของเราและบัดนี้ล่ะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันคืออะไรสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยพูดอะไรและความคิดของเราเรากำลังคิดอะไรเนี่ยนะมันหิริเนี่ยมันเรียกว่ามันดึงต่อมต่อมแห่งความอายชั่วกลัวบาปเนี่ยมันเกิดขึ้นถ้าเรียกว่าทำให้ศีลเนี่ยดีขึ้นศีลก็เจริญขึ้นศีลก็งอกงามและก็งอกเงยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะ อันคนที่มีศีลเนี่ยก็ระลึกถึงระลึกถึงอะไรระลึกถึงว่าเราเนี่ยมีอายุปูนนี้แล้วเนี่ยนะโตมีสติมีปัญญาเจริญเติบโตมาขนาดนี้มีความรู้มีความสามารถขนาดนี้แล้วจะทำบาปทำอกุศลธรรมทั้งหลายได้อย่างไรนะ ทีนี้คนที่ จะมีหิริเนี่ยนะจะต้องระลึกถึงว่า ระลึกถึงความเป็นผู้คงแก่เรียน ขอไประลึกถึงความเป็นผู้กล้า ระลึกว่าตนนี้เป็นคนกล้าบอกว่าการกระทำความชั่วเป็นเรื่องของคนอ่อนแอ เนี่ยนะเป็นคนที่อ่อนแอเป็นคนที่คำว่าอ่อนแอก็คือไม่มีน้ำอดน้ำทนน่ะเป็นคนที่ไม่มีความอดทนเลยเป็นคนที่บอบบางเหลือเกินเนี่ยนะเขาเรียกอะไรนะคนที่บอบบางเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องทางความคิดเนี่ยนะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องทางความคิดมากเจออะไรเข้ามานิดๆหน่อยๆก็ทำความชั่วด้วยกายทำความชั่วด้วยใจเจอเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆก็ทำความชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่แสดงว่าภูมิคุ้มกันทางความคิดไม่ดีเลย นะเราเนี่ยถ้าเรามีภูมิขนาดไหนเนี่ยนะมีภูมิต้านทานพอที่จะสกัดบาปอกุศลธรรมทั้งหลายเท่าใดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนที่อ่อนแอคนขี้ขลาดเท่านั้นแหละที่จะทำบาปประกรรมด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจแล้วเราอ่ะสัญชาตญาณของเราเป็นยังไงคนที่หวาดหวั่นผวาเนี่ยนะผวาใช่กลัวเขาจะฆ่าเราเราต้องฆ่าเขาก่อนกลัวเขาจะสร้างความเดือดร้อนให้เราเราก็เลยต้องสร้างความเดือดร้อนให้เขาก่อนเขาด่าเราก่อนที่เขาจะด่าเราเราต้องด่าเขาก่อนเป็นต้นเรามีภูมิคุ้มกันเราเป็นคนอ่อนแอขนาดนั้นเลยหรือเพราะฉะนั้นคนที่ รักษากุศลธรรมไว้ได้เนี่ยนะจะต้องเป็นคนที่มีหิริคือมีความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงเป็นคนกล้าเนี่ยนะเป็นคนที่ มีใจกล้ามีใจไม่หวาดหวั่นมีใจไม่พรั่นพรึงตั้งมั่นมั่นคงไม่หวาดไม่หวั่นไม่ผวาเนี่ยนะเพราะถ้าหากว่าหวั่นผวาอยู่บ่อยๆเนี่ยนะอย่างคนที่มัวแต่ผวาไม่มีความมั่นใจอยู่ในใจเลยเนี่ยคิดหรือว่าศีลของเขาจะยั่งยืนมันคนที่ไม่มีความกล้าไม่มีความหนักแน่นในภายในเนี่ยบอกได้เลยว่าพรหมจรรย์ของเขาไม่ยั่งยืนศีลไม่ยั่งยืนสมถะและวิปัสสนาทั้งหลายก็ไม่ยั่งยืนตัวที่เป็นเหตุให้ศีลยั่งยืนก็คือมีความแกร่งเนี่ยนะมีความหนักแน่นมีความมั่นคงไม่หวั่นไม่ผวาเพราะฉะนั้นคนที่มีศีลดีเนี่ยนะเนื่องจากเป็นคนที่มีละอายความละอายตัวนี้ก็แปลว่าเขามีความหนักแน่นมีความมั่นคงเนี่ยนะความหนักแน่นมั่นคงเรียกว่าคนกล้าคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงเรียกว่าคนไม่หวาดไม่หวั่นไม่ผวาเป็นคนที่กล้าองอาจเนี่ยนะบุคคลเหล่านี้นี่แหละจึงจะทำให้รักษาศีลต่อไปได้เมื่อระลึกถึงความกล้าของตนและจะทำความชั่วอย่างนี้ได้อย่างไรเราไม่ขี้ขลาดพอจะทำบาปอย่างนี้ได้หรอกเราไม่ขี้ขลาดพอที่จะทำชั่วอย่างนี้พูดชั่วอย่างนี้นึกคิดด้วยความคิดที่ชั่วความนึกคิดที่เป็นบาปอกุศลธรรมทั้งหลายเหล่านี้ได้เนี่ยนะเพราะ หิริจึงมี มีดำรงอยู่ในฐานะภาวะแห่งคนกล้าภาวะของผู้กล้าไม่ล่วงละเมิดบาปธรรมทั้งหลาย และต่อไปเนี่ยนะคนที่มีหิริเนี่ยก็คือ เกรงใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีมีการศึกษาเนี่ยนะเป็นผู้ที่คงแก่เรียนเป็นคนที่เรียนรู้มากเนี่ยนะ คือคนที่มีหิริดังที่กล่าวว่าคือคนที่เกรงใจตัวเองเป็นเป็นคนที่เคารพตัวเอง เนี่ยนะเรียกพวกนี้เป็นอัตตาธิปไตยอัตตาธิปไตยตัวนี้ไม่ใช่เป็นคำที่เลวร้ายนะเป็นคำที่เคารพตัวเองเคารพสิทธิของตัวเนี่ยนะเคารพความรู้ความสามารถของตัวเองเมื่อเป็นคนที่เคารพสิทธิของตัวเองเคารพความรู้ความสามารถของตัวเองแล้วเนี่ย เขาจะไปทำบาปได้ยังไงเนี่ยนะมันเมื่อตัวเองมีสิทธิคนอื่นเขาก็มีสิทธิถ้าเคารพตนก็แปลว่ารู้จักเคารพคนอื่นมันคนที่มีหิริเนี่ยจึงเป็นคนที่เกรงใจตัวเองเกรงใจเรียกว่าเกรงกายเกรงวาจาเกรงใจทำไมเราต้องไปเปื้อนบาปอย่างนั้นด้วยนะเช่นมีการศึกษาเช่นเราแล้วเราทำไมเราต้องทำบาป เช่นว่าการกระทำที่ไม่เหมาะสมเนี่ยอย่างเช่นหลายๆคนก็จะพูดว่าเราศึกษาธรรมะมาขนาดนี้แล้วทำไมเราจึงพูดแบบนี้ทำไมเราจึงทำแบบนี้ทำไมเราจึงคิดแบบนี้เนี่ยนะถ้าล่วงละเมิดออกไปก็แสดงว่าหิริเราไม่ดีเนี่ยนะบางคนนี่ก็คิดว่าเราเรียนมาขนาดนี้แล้วนะเราฟังธรรมมาขนาดนี้แล้วนะวินัยปิฎกเราก็เรียนจบแล้วอภิธรรมปิฎกพระสุตตันตปิฎก นิกายนั้นสูตรนี้กุศลกรรมบทมงคลสามสิบแปดทุกอย่างเราเรียนมาหมดแล้วเมื่อเรียนมาขนาดนี้เราจะทำชั่วแค่นี้ได้หรือเนี่ยนะเราจะทำความชั่วอย่างนี้ได้อย่างไรเนี่ยนะมันคนที่มีหิริเนี่ยพวกนี้กลัวเสียประวัติตัวเองในอนาคตว่างั้นนะนะวันนี้ตกแต่งพฤติกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกลัวจะสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่ตัวเองมันพวกนี้เรียกว่าพวกอะไร พวกนี้ถือรักเน้นความสมบูรณ์แบบเป็นเป็นลักษณะเนี่ยนะเรียกว่าไม่ไม่ต้องการมีพฤติกรรมที่ด่างพร้อยถ้าเป็นหน้าก็ไม่ต้องมีหน้าไม่ต้องการให้มีรอยหน้าแบบ อะไรนะแผลเป็นเต็มตัวไปหมดเนี่ยนะหน้าผากก็เย็บยี่สิบเข็มเนี่ยนะแก้มซ้ายแก้มขวาก็อย่างละยี่สิบห้าเข็มคางอีกห้าสิบเข็มเป็นต้นก็ไม่มีใครขนาดนั้นนะนั่นก็เละหมดแล้วมั้งนั่น คือเขาแปลว่าเป็นคนที่รังเกียจแม้กระทั่งความชั่วเหล่าใดเหล่าใดที่จะเกิดขึ้นเหมือนคนที่รักสวยรักงามรังเกียจความไม่งามฉะนั้นเนี่ยนะมันก็ปรารภว่าเออศึกษามาขนาดนี้แล้วเรียนมาขนาดนี้แล้วสมควรไหม เนี่ยนะแต่คิดดูนะถ้าเป็นเราเป็นคนนอกมองเข้ามาเนี่ย ถ้าเรารู้ขนาดนี้แล้วเราทำชั่วขนาดนี้เนี่ยนะเราทำใจได้ไหมเราชอบไหมเนี่ยนะก็อาศัยการศึกษาความรู้ที่มีอยู่นี่แหละทำให้ไม่ล่วงละเมิดนะงั้นคนที่มีหิริแบบนี้แหละจะทบทวนชีวิตของตน นะทบทวนพฤติกรรมทบทวนคำพูดทบทวนความรู้สึกนึกคิดเนี่ยนะแต่บางคนเขาบอกพอมาศึกษามาธรรมะมาขนาดนี้บอกละอายใจเหลือเกินแหมชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยนะตัวเองช่างผิดช่างพลาดคือคือนึกถึงแล้วก็กินแหนงแคลงใจตัวเองเหลือเกินเนี่ยนะ ก็ถามว่าถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ควรจะทำอย่างไร คือนึกถึงความหลังครั้งเก่าก่อนแล้วก็เสียใจนึกถึงแล้วก็ไม่สบายใจพอฟังธรรมมาตรงนี้เมื่อไหร่ก็นึกถึงแต่แผลเก่าแผลเป็นแผลเป็นหนองแผลอักเสบที่อยู่ในใจอยู่นั่นแหละเนี่ยนะจะแก้ไขอย่างไรจะรักษาอย่างไร ก็บอกว่าจะอุปมาให้ฟังก็เหมือนอย่างว่า คนที่เดินทางมาพบอาหารเต็มโต๊ะเนี่ยนะเดินทางมาพบบ้านเมืองที่บริบูรณ์พูนสุขด้วยข้าวปลาอาหารอาหารเต็มโต๊ะทุกคนก็มีแต่ความ เอิบอิ่มพรั่งพร้อมเนี่ยนะไม่เดือดร้อนไม่ลำบากเลย ถามว่าเมื่อมาประสบพบอาหารที่ตั้งเต็มบนโต๊ะเนี่ยนะมานั่งบ่นถึงความอดอยากโหยหิวในความหลังไหม ควรจะรีบบริโภคอาหารหรือควรจะนั่งเศร้าโศกเสียใจใน ความอดอยากโหยหิวที่ผ่านมาในครั้งเก่าครั้งก่อนบอกไม่มีประโยชน์การที่เราจะมานั่งระลึกว่าเออเมื่อก่อนเราเคยอดอยากโหยหิวไม่มีประโยชน์แล้วอาหารที่อยู่เฉพาะหน้า ฉันใดแล้วสิกขาที่อยู่เฉพาะหน้าของเราล่ะทำไมเราไม่หมั่นสมาทานสมาทานที่จะเจริญหิริสิสมาทานที่จะเจริญโอตตัปปะสมาทานที่เจริญอริยธรรมสมาทานที่จะเจริญคุณธรรมเหล่าเหล่านี้ไปเลยเนี่ยนะไม่ต้องรอเมื่อไหร่อีกแล้วเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นบุญของเราเป็นลาภของเราเป็นวาสนาของเราแล้วเนี่ยนะก็เปรียบเหมือนว่าเคยอดอยากหิวโหยอย่างไรมาก็ช่างเถอะในอดีตแต่ว่าปัจจุบันนี้กำลังเจริญอะไรกุศลธรรมทั้งหลายเน้นการเจริญเป็นกุศลขณะนี้และขณะต่อต่อไปเน้นกุศลที่เป็นไปในปัจจุบันและต่อต่อไปในอดีตทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยนะแต่ว่าที่สำคัญก็คือเนี่ยว่าตอนเช้าเราเป็นกุศลไหมตอนสายเป็นกุศลไหมตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนค่ำวันนี้จะทำกุศลอะไรได้บ้างพรุ่งนี้จะเจริญกุศลอะไรต่อต่อไปเราจะเจริญกุศลธรรมอะไรและกุศลธรรมอะไรที่จะต้องเจริญให้งอกงามให้ไพบูลย์ให้บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปล่ะนั่นแหละเป็นกิจที่สำคัญนั่นเป็นสาระสำคัญที่จะต้องประพฤติและต้องปฏิบัติเนี่ยนะอยู่ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ในขณะนี้และต่อต่อไปจะเจริญอะไรต่อต่อไปจะทำอะไร ก็ควรจะปรารภตรงนี้ให้มากๆเนี่ยนะเพราะหิรินั้นจะจะทำให้ระลึกถึงว่าเออเนี่ยที่ผ่านมาช่างมันเถอะแต่ที่กำลังจะทำ ต่อต่อไปล่ะเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญเนี่ยนะอดอยากหิวโหยที่ผ่านมาไม่มีประโยชน์เท่ากับอาหารที่วางต่อหน้าและก็ยังมีมื้อต่อต่อไปให้บริโภคโดยไม่อดอยากและหิวโหยเนี่ยนะ ส่วนโอตปะย้อนมาโอตปะโอตปะนั้นเป็นคนที่ อะไร เกรงกลัวต่อภายนอกหรือปรารภต่อภายนอกย้อนกลับมาเนี่ยนะบอกว่าฉลาดเท่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะชาติตระกูลเป็นพุทธางกูลเป็นตระกูลของพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จะเอาอะไรมาเป็นเหตุให้พระองค์ทำชั่วมีไหม ไม่มีอย่างที่สองนึกถึงวัยโดยวัยของพระองค์ก็เป็นบรรลุนิติภาวะเนี่ยนะถือว่าเจริญที่สุดในโลกเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ตรัสรู้ก่อนบุคคลอื่นในโลกพร้อมทั้งเทวโลกเพราะพระองค์ก็โดยวัยพระองค์ก็นับว่าเป็นพี่ของสัตว์โลกทั้งหมดเนี่ยนะสถานะเป็นพ่อ พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นพ่อของพระสารีบุตรเป็นพ่อของพระโมคคัลลานะเนี่ยนะพระองค์เป็นเช่นพุทธบิดาเนี่ยนะเพราะบุคคลเหล่านั้นเช่นกับโอรสและธิดาของพระองค์โดยวัยของพระองค์ก็เจริญที่สุดสมบูรณ์ที่สุด